สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับเหรียญหล่อโบราณครับ หลวงปู่รอดครับ วัดวังน้ำวนครับ วัดวังน้ำวนครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ด พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากครับ ผู้ชมผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ชมและฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ วัดวังน้ำวนครับ พุทธสันโธครับ หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับ สองพัน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ ระบุในเหรียญครับ เหรียญนี้มีของเลียนแบบเยอะนะครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้ญาณนะครับ ชมและฟังให้ละเอียดนะครับ ครับ ผมให้ข้อควรสังเกตกับทุกท่านครับ เหรียญหล่อโบราณครับ ผิวเขาจะไม่เรียบตึงนะครับ ไม่มันเงานะครับ หล่อไม่มีคราบดินไทยคราบขี้เบ้านะครับ ครับ หล่อแบบโบราณครับ นี่ครับวัด วัดวังน้ำวนครับ นี่ครับพุทธสันโธครับ หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับ เหรียญเหรียญแซยิดนะครับ งานแซยิดครับ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ เขียนไว้ระบุครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของก๊อปของเลียนแบบมีเยอะนะครับ มีหลากฝีมือนะครับ ผู้ชมผู้ฟังครับ ถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ถ้าใครมีอย่างนี้เอามาลงครับ แท้แน่นอนครับ แต่ไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับ แตกต่างกันไปบ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติการหล่อโบราณครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ พวกคาบเบ้าดินไทยนี่คาบขี้เบ้าต่างๆ ท่านต้องดูนะครับ ครับ ดูให้ชัดๆนะครับ ครับ ดูให้ชัดๆครับ หล่อแบบเบ้าประกบนะครับ หล่อโบราณครับ ครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังอยากชมองค์จริงมาชมมาชมได้นะครับ ปัจจุบันนี้ผมเปิดอยู่อยู่ตึกแดงครับ จังชั่นตึกแดงครับ ดีๆมอครับ ครับสวนจตุจักรครับ ตึกแดงมันจะสวนจตุจักรครับ มาชมได้ครับ มาขอชมได้ครับ ชมองค์จริงได้ครับ มาพิจารณาได้ครับ พิจารณาอย่างละเอียดครับ ชมครับ ฟังครับ ขอชมได้นะครับ ผมเปิดอยู่ที่นั่นครับ เปิดทุกวันครับ มาขอชมได้ครับ ครับ อังคารถึงพฤหัสนี่จะช่วงบ่ายเที่ยงเที่ยงนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เช้าเลยครับ เปิดตั้งแต่เช้าครับ ตั้งแต่ห้างเปิดครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมได้ครับ องค์จริงผมมีให้ชมครับ ดูและพิจารณาครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ นี่ครับ นี่ครับงานแซยิดครับ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ ผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆนะครับ ให้ท่านชมอย่างสะใจเลยครับ ว่าเราอุปโลกพูดหรือไม่ เราได้พูดความจริงหรือไม่ท่านต้องพิจารณาครับ อย่าฟังผมอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ให้ใครเชื่อผมทุกคนนะครับ ท่านต้องพิจารณาอย่างละเอียดครับ พิจารณาพิจารณาอย่างสติและปัญญาของท่านเองครับ ครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเข้ามาครับ เพราะพระอันนี้มีหลากฝีมือนะครับ ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ผมหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ นะครับ นะครับ ครับ วัดบางน้ำวนครับ ครับ พุทธสันโธครับ พศงานแซยิดครับ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ ดูและชมเข้าใจครับ เป็นหล่อเหรียญเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เป็นเบ้าประกบครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูทีละขั้นตอนครับ ดูด้านหน้านี้ก่อนครับ ดูที่ครับ พิจารณาด้วยครับว่าใช่หรือไม่ครับ ชัดหรือไม่ครับ คมหรือไม่ครับ ถ้าใช่ชัด กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูชมด้านหลังกันต่อนะครับ ครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ เรียบครับ มีรอยตะไบเล็กน้อยครับ รอยแต่งครับ ที่มันเกินส่วนเกินครับ เป็นตะปุ่มตะปามครับ ตะไบให้เรียบตึงครับ ดูรอยตะไบนะครับ ต้องกลมกลืนเป็นผิวเดียวนะครับ กับโลหะที่ครับ พอเขาทำเสร็จแล้วเขาแต่งเลยครับ ครับ ดูครับ รอยตะไบก็ต้องดูนะครับ เส้นตะไบนะครับ ดูและพิจารณาด้วยนะครับ พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ครับ นี่ครับ เบ้าประกบครับ ดูครับ ชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ผมจะพาท่านดูให้รอบๆครับ ท่านจะได้เข้าใจได้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่คือหลวงปู่รอดครับ วัดวังบางน้ำวนครับ ครับ งานแสยิดครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ นี่ครับ ชมได้ชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ รอยเบ้าประกบครับ แต่มีรอยแต่งเล็กน้อยครับ เพราะมันมีเนื้อเกินครับ เนื้อตะปุ่มตะป่ามันไม่สวยครับ ท่านต้องพิจารณาให้ได้นะครับ ว่าพระหล่อโบราณต้องเห็นรอยตะเข็บครับ เห็นไหมครับนี่รอยตะเข็บครับ ให้เห็นบ้างครับ ไม่ใช่ตะไบหมดรอยตัดไม่ใช่นะครับ มีเป็นรอยตะไบเขาแต่งครับ ถ้าเป็นรอยตัดอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เห็นเส้นเหล่านี้นะครับ เขาทำแม่พิมพ์ขึ้นมาของก๊อปขึ้นมาก็ตัดครับ มันจะเป็นรอยตัดนะครับ อันนี้เป็นรอยแต่งตะไบนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับนี่เส้นครับ ยังเหลือครับ ยังมีให้เห็นอยู่ครับครับ ชมได้ชมอย่าง ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ผมหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ ให้ท่านดูชัดๆครับ แล้วพิจารณาด้วยครับ สิ่งที่ผมพูดนั้นเหมือนใช่หรือไม่ นี่ครับ รอยประกบครับ รอยแต่งครับ แต่งตะไบออกครับ ยังเห็นอยู่ครับ พอเห็นได้บ้างครับ แบบชมด้านล่างครับ นี่ครับ รูชนวนเรือเขาบริเวณตรงนี้นะครับ เขาจะกว้างนะครับ ไม่ใช่เสมอกันนะครับเรียบเสมออย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะรูจะกว้างครับรูเทครับ เทล้นแล้วเขาจึงตะไบออกครับแต่งออกครับ เขาแต่งออกครับ ผิวมันต้องกลมกลืนกันนะครับดูแลชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ รอยชนวนครับนี่ครับ ผ้ารอยชนวนช่อเขาจะมีบริเวณกว้างครับ เทครับ เทแล้วล้นมาครับ มันทะลุมากันเขาก็แต่งออกครับ ต้องเห็นชนวนนะครับตัดไม้ต้องเหลือต่อให้เราเห็นนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับนี่ครับ นี่ครับ รูเทครับ ต้องมีครับบริเวณตรงนี้จะจะกว้างนะครับ กว้างกว่าขอบตรงนี้นะครับด้านนี้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเป็นข้อควรสังเกตที่ควรพิจารณาอย่างยิ่งนะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ คือรอยชนวนเทครับ เป็นเบ้าประกบครับนี่ครับ ท่านเห็นไหมครับ รอยประกบครับ นี่ครับนี่ครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับชมด้านหน้าต่อครับ เป็นหล่อโบราณครับท่านดูนะครับ พระนี่มันมีฝีมือนะครับ ตามที่ผมพบเจอมาครับ ตามที่ผมพบเจอนะครับท่านจงพึงระวังนะครับ ครับ พระนี่มันก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับพอมีราคานะครับหลักแสนนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับคือหลวงปู่รอดครับวัดบางน้ำวนครับ พุทธสันโธครับงานแซยิดครับสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ ท่านต้องดูหล่อโบราณต้องดูให้ออกนะครับ ครับ ดูครับ ไม่มันเงานะครับหล่อโบราณมีขี้ว่าวติดอยู่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ อยากจะชมของจริงเชิญนะครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับเขตบางซื่อครับ สวนจตุจักรครับ ชมและชมเปิดทุกวันครับมาชมได้นะครับ มาชมครับชมก่อนไม่หาชมและเรียนรู้ครับไม่ว่าไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับ ครับชมให้เข้าใจครับ ดูครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันใช่หรือไม่พิจารณาเลยครับ ครับพิจารณานะครับ ให้ละเอียดนะครับให้ถี่ถ้วนนะครับ จึงจะได้พระแท้ครับนี่ครับ หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับ พุทธสันโธครับ งานแซยิดสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ ชมได้ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับ เขามีเหรียญปั๊มด้วยนะครับ ก็เหมือนกันคล้ายๆกันครับแต่เหรียญเล็กครับเหรียญปั๊มครับ เหรียญปั๊มครับข้างหลังไม่มียันเหมือนกันครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเอาอะไรมาลงให้ท่านต้องติดตามไปเรื่อยๆครับ ผมยังมีอีกเยอะหลากหลายครับ ให้ท่านชมและฟังอย่างเข้าใจ รับเรียนรู้และเรียนรู้อย่างเข้าใจครับศึกษาอย่างเข้าใจครับ เป็นข้อควรศึกษาครับ เป็นข้อควรสังเกตที่ ควรศึกษาด้วยตนเองนะครับอย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามาครับ ครับ สตอรี่มันเยอะนะครับ ท่านต้องฟังดีๆนะครับใครพูดจริงพูดเท็จให้ท่านพิจารณาอย่างมีสติครับ อย่างให้คำทำเข้าใจให้ละเอียดครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับชัดไหมครับ คมไหมครับ สวยชัดคมใช่กดไลค์กดแชร์ครับ ไปติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ